สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่ยอมแล้วขอฟ้องคนกล่าวหากระติกเผยไม่กังวลคดีแตงโมเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 65 เกาะติดความคืบหน้าคดีแตงโมนิดา โดย 6 ผู้ต้องหาคนบนเรือได้เดินทางมารายงานตัวที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี เพื่อฟังคำสั่งคดี ประกอบไปด้วยโรเบิร์ตไพบูลย์ กติกอิสริน ปอตนุพัฒน์แสนวิสาพัฒน์จ๊อบนิทัศน์ และพีม ซึ่งล่าสุดนั้นอัยการได้มีการเลื่อนการสั่งฟ้องให้เป็นวันที่ 7 กรกฎาคม 65 ซึ่งทางด้านกติกอิสรินยอมรับว่ารู้สึกยิ่งใช้เวลาในคดีนี้นาน ประเด็นจากคนนอกสำนวนก็ยิ่งเพิ่มขึ้น และทั้งคดีก็ล่าช้าไปด้วย ส่วนตัวนั้นต้องการให้คดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีโดยเร็ว โดยยืนยันว่าจะฟ้องกับคนที่กล่าวหาว่าเป็นฆาตกร เพราะเป็นเรื่องที่ร้ายแรง หลังจากนี้จะได้มีการปรึกษาทนายความ และเตรียมหลักฐานรวมถึงร่างคำฟ้องเอาไว้พร้อมหมดแล้ว ก่อนที่จะออกมาปกป้องตัวเอง ตอนนี้ตัวเองฟ้องคนที่เข้าข่ายมาด่าและต่อว่าไปแล้ว10 ราย เป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วย หมายศาลถึงแล้ว1 ราย ทุกคนบนเรือก็ต้องได้รับความเสียหายกันไปทั้งหมด ซึ่งการฟ้องกลับของทั้ง 5 คนบนเรือนั้น จะเป็นการแยกกันฟ้อง ไม่ได้มีการหารือร่วมกัน ขอขอบคุณข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ